สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ทุกคน <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะทำอะไรกันครับผม
แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ กับกุ้งดองซีอิ๊ว
อืม น้องแพรวทำให้กินครั้งแรกครับ
แซ่บๆค่ะ
อันนี้ตูนหั่นแซลมอนแล้ว แล้วก็เราก็ทำการ
ทำความสะอาดค่ะ
ล้างกุ้ง และเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ น้องแพรวก็จะทำครับทุกคน
อ่ะอ่ะอันนี้คือมันเย็นแล้วนะจ๊ะ
อืม
อืมอ่ะ
หอมจัง
ใส่ไปเลย
แมลงตกลงไปตัวหนึ่ง
ไหน
ไม่เป็นไรกินได้
ใส่ไปเลยค่ะใส่ให้ท่วมเลยนะคะ
<laughs> ไม่เป็นไร ครับ
ชึบ
อือหือ
แล้วก็ใส่อีกมาแซลมอนเฮาใส่ไปเลยจ้า
เฮ้ยแซลมอน แซลมอน
น้องม่อน
อือหือ
ใส่ไปให้มันท่วมๆ โอเควิเราทำน้ำแบบพอดีเป๊ะ
น่ากินจัง น่ากินมากครับ ทุกคน
ทำโอเค
อือฮึ
แล้วโรยกระเทียม
เขาชอบกินกระเทียมกับพริกเยอะๆ
ค่ะ
เพื่อความสวยงามจ้าทุกคนจ๋า
ค่ะ และ สวยงามด้วยแล้วก็เรากินด้วยไง แล้วมันคือจะแบบแซ่บปะรามปั๊มปั๊มปะรามปั๊มปั๊ม
อืม นี่ครับ
แล้วก็โรยพริกไปเลยจ้า
ฟืบ อือหือ
อืมโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห จะแซ่บมากเลยจ้าทุกคนจ๋า
ค่ะ
อือหือ โอ้ย ใจ วันนี้ทุกคนนี่ตูกำลังไปเขื่อนน้ำอูนครับนี่ บรรยากาศหาอะไรครับ หากุ้ง โอ้นี่ครับ หากุ้งกุ้งเต้นเหรอครับ นี่กุ้งเต้น บรรยากาศคือดีมาก
แล้วเขาลงไปยังไงอะที่รัก
เขาลงทางนู้น
วิอยากมาหาว่ะ
นี่นี่นี่ทุกคน บรรยากาศแบบธรรมชาติมากอันเนี้ยเฮ้ยโหได้เพียบเลย เต็มตะกร้าเลยครับ เด็กๆก็เล่นน้ำเนี่ย ถ้าเกิดแล้วอันอยู่จะชอบเลยเนี่ย
อืม
<laughs> อยากกินกุ้งเต้นเลยนะ ครับ เอาไปกินทุกคนหาไปกินไม่งั้นไม่พอขาย ครับ อะไรนะครับ ช่อง YouTube ครับ YouTube ครับ ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ <laughs> ตูนบ้านนา Channel <laughs> นี่ฮะ ได้เยอะไหมครับ โอ้ได้ปลาด้วย
อุ้ยได้เยอะอยู่ที่รัก ระวังตกกุ้งกุ้งกุ้ง
อืม ได้ปลาได้กุ้งทุกคน นี่แหละครับบรรยากาศไปเราไปตั้งโต๊ะกิน เดี๋ยวตูนพาทุกคนมาเนี่ยตรงนี้เขื่อนน้ำอูนเดี๋ยวตูนจะพาทุกคนไปดู ดูดูเด็กๆ บรรยากาศเขื่อนน้ำอูนครับทุกคน คือดีมากแต่ว่าแดดยังมีอยู่ นี่ฮะบรรยากาศ โอ้โหสุดลูกหูลูกตามีคนตกปลาด้วย สวยงามสวยงามทุกคน
ตรงนี้เนาะ
ครับปลาที่ดองไว้เมื่อคืนเป็นไง
ดองแต่นั่นนั่น
กุ้งดองซีอิ๊วของเราอือหือ
ค่ะ แล้วก็มีอีกนะคะ
ไหนไหนนี่น้ำจิ้มของแพรวปั่นเรียบร้อยครับตำไป
นี่ น้ำจิ้ม ค่ะ
นี่ฮะ
แป๊บนึงนะคะ
อือหือ
เพราะว่ากล่องมันเหนียวเหนียว
บรรยากาศวันนี้พาทุกคนมาปิกนิกค่ะ
อื อ
โอ้โห
แล้วก็ แซลมอนดองซีอิ๊ว
แล้วก็หอยนางรมแล้วครับ หอยนางรมเรา
ค่ะ
โอ้โห โอ้โห ทุกคน นี่ครับ ปิกนิก ตรงคือริมเขื่อนของเรา
น้ำเก๊กฮวย
มีน้ำเก๊กฮวยด้วยนะ อืม นี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะ
ที่รัก
แซลมอน กุ้งแล้วก็มีหอย
ที่รักไม่กินแล้วนะหนูหนูสาดทิ้งนะ
ครับ นี่นี่นี่ผักของเราผักสลัดแก้วฝักคอสเราครับ แล้วก็มีกระถินทุกคน บรรยากาศแบบ สุดยอดครับ สุดยอด มาฮะ มาฮะ มากินนำกัน เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มา มากินนำกัน โอ้โห
ครั้งแรกที่แพรวทำกุ้งกุ้งดองซีอิ๊วกับแซลมอนค่ะ
วันนี้บรรยากาศนี่หลักล้านทุกคนนั่งปิกนิก
ค่ะ
เนี่ย
มากินกัน
มาครับวันนี้ก็มีน้ำเก๊กฮวยนำ มากินอะไรก่อนดี
เอาขอเป็นกุ้งก่อนค่ะ ลองก่อน
น่าจะมีแบบข้าวญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็มีสาหร่ายเนาะ
ค่ะ
อุ้ย กุ้งยังไม่ตาย <laughs> คลิปนี้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนเลยครับผม
อือหือ
ขับรถมาตั้งสี่สิบกิโลมาถึงเนี่ย อือหือ ขอแซลมอนก่อนแล้วกัน
อืม
เป็นไง ขอใช้มือ
น้ำจิ้มคือแบบ เนี่ยอืมคุณนะครับ
อืม
กุ้งเด้งมากเลยอ่ะ
อืม
นี่เขาทำได้
เดี๋ยวทำขาย
ได้นะเนี่ย
<laughs> อะไรก็จะทำขายอย่างเดียวเลยตูนอ่ะ มันขายได้ทุกคน คนนิยมกิน
แล้วลองกินกุ้ง วิเราขาดอะไรรู้ไหม
อืม
พริกเผา น้ำจิ้มอร่อย
อืม ที่เผาเขาไม่มีมาให้ เออ ไม่ได้หยิบมา
เอา
ไม่เป็นไร
อร่อยไหมคะ กุ้งแบบนั้นเนาะได้ไหม
อืมกรุบมาก ขายได้เลยที่แล้ว
เหรอคะ
อืม เดี๋ยวรับออเดอร์
ซูนเก่ง เราเป็นแซลมอนนะคะ
ตูนขายทุกอย่าง
แบบน้ำจิ้มอย่างเงี้ยปั่นอย่างเงี้ยเนาะ
อืม แบบไม่ต้องละเอียดมากอ่ะ
คือห่อ
อืมรสผ่าน
เอาแบบเกลือ
อร่อย
อืม
เราสามอย่างเลย
อือหือ
เอาข้างล่างก่อนนะ พริกกระเทียม เราหยิบตรงนี้ก่อนเราจะไปหยิบข้างหน้าเฉย
อร่อยอ่ะ
โอ้
ผ่านอยู่นะเนาะ
อืมผ่านที่รักทำขายได้เลยเรา ดูจิ้มข้นๆอือหือ
จุ้ง
สามสหาย อือหือ
อร่อยอ่ะ
ดีมาก
ลองไปห่อประมาณ ห่อสามอย่าง
อืม
หอย
อืม
อร่อยไหมคะ
นี่เราทดลอง แต่เรามีโปรแกรมจะขายอยู่ทุกคนไม่ใช่ว่าเราจะทำกินไปเฉยๆนะนะที่รักเนาะ
ค่ะ แบบเด้งมากเลยอ่ะ
เรามีโปรแกรมขายอยู่
ครั้งแรกที่ไปเฮ็ดแบบ กุ้งแบบกุ้งแก้วอ่ะ อุ้ยปุ๊ดปุ๊ดดูสิ อืม
ปุดปุด <laughs> แซลมอนคือดี
ใช่ไหมคะ
ดีมาก
ดีมากใช่ไหมคะ
อร่อยที่รัก
ผ่านไหมครั้งแรกผ่านปะ
ผ่านครับ อืม
แบบ
อืม
อือหือ ชู โอ้ยจะตก แล้วก็ราดอันนี้ไปนะคะ
อุ้ย รัก โอ้ยเสียดายแซลมอนนะ
เอามาล้างไป <laughs> เอามาล้างน้ำได้
อื ม ทำไมเราเจ้าที่เจ้าทางอยากกิน
ใช่เราไม่เนี่ย
อืม
<laughs>
อืม เสียดายแซลมอนอ่ะ
อืม
เป็นไง
หอยคือแบบ อร่อยอร่อยอืมได้ได้
นี่
เออ
อืม
เออจะทั้งเลย
อืม เย็นฟันฟันไม่ค่อยดี
อร่อยอ่ะที่รัก ขออนุญาตดื่ม
นี่เรียกเขื่อนน้ำอูน
น้ำเก๊กฮวยเย็นๆ
น้ำเค้กหวย อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากครับ
พี่คิดถึงพี่อ้อมเนาะ
อืมเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวจะทำให้พี่อ้อมกิน พี่อ้อมอันนี้แพรลองทำก่อนนะเนี่ย ถือว่าโอเค <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเขาหนากันนี่ให้น้องให้หลานกิน
โอ้
แบบว่า
ร่วง
เบ็ดปึ๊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 ดออกอ่ะ เดี๋ยวเอาหอยเหมือนกัน
อืม
แต่ชิ้นนี้จะไม่ตกอีกนะ
อืม อืมอืม ตามมาอีก
แล้ว น้ำจิ้มโดนนมอ่ะ
อืม โอ้ยที่รัก
น้ำจิ้มที่รักใช่ไหม
ไม่ใช่ <laughs>
มันเป็นอะไรคะ ไม่หรอกไม่ กลัวมันอันนี้ไง อืม ซ่อน อืม อืม
เอ้ยกล้องมันโฟกัสบ้างไม่โฟกัสบ้างนะทุกคน
อืมแล้ว ถ้าทำให้พี่อ้อมกินนะพี่อ้อมต้องติดใจแน่นอนต้องชอบอ่ะ อร่อยอ่ะ
เผ็ดอ่ะ อืม นั่งแบบนี้ถนัดกว่าตัวมันสูง
เผ็ดอยู่นะ
อย่างเงี้ยแหละ แซ่บซีดทุกคน
อืม
อืม
อืมกุ้งเด้งโอเคเนาะ
ก็ซื้อมาให้ตีรักทำให้กินบ่อยๆชอบ
ค่ะ เราทำให้หลานกินด้วยเนาะ
ห่อเลยครับ
อร่อยเลย
อืม อืม
ถูกใจไหมคะ
มันเด้ง แต่ฟันฟันไม่ดี
นี่แก่แล้วอย่างนี้แหละ
มันเด้ง มันหนึบ มันอร่อย อืม
อร่อยจริงอ่ะ ดูดู
เปิดแล้วออเดอร์ได้เลย
ใช่ไหม
อืม
มันแบบ
เผ็ด
เด้ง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 
อืม อ๋อ
ดูนะแบบว่าเนี่ยเด็ดออกนะ เขาเรียกว่าเด็ดเหรอ เนี่ย
บิเด็ด
บีบี แบบคือแบบ ก็ดีอ่ะแบบ
โอ้
ดีมาก ใส่กระเทียมแน่ แซลมอนคือดีอ่ะ เนี่ยต้องแบบว่าเนื้อหนาแบบนี้ที่รัก
อืม
แล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มเขาโอเคไหมคะ
อร่อยมาก โอ้ อืม เผ็ดอ่ะ อืม เผ็ดแต่แซ่บ โอ้ที่ร้านน้ำจิ้มสุดยอด มันเป็นพริกกะเหรี่ยงนะ
อืมหนึบอ่ะ
อ๋อ มีของแก้เผ็ดมาเลย
หืม
ของแก้เผ็ดไม่มี ไม่มีของแก้เผ็ดเลยเนาะ เออเผ็ดอ่ะอะไร
เม
โอ้
ตาเลนคำคำ
หืม จะเผ็ดยิ่งเผ็ดยิ่งอร่อยทุกคน อืม แซลมอนคือดีมาก
เดี๋ยวบุกกุ้งเนี่ย
คือ กั้ง
คือแบบ
อืม เออ อ่า มาจ้าทุกคนจ๋า เปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะไปจำเจน่าเบื่อ เหมือนเดิมช่องตูน ทุกแนว การใช้ชีวิตของตัวเอง ทุกแนวเราขายหมูสะเต๊ะแล้วก็ไม่มีเวลามานั่งอะไรอย่างนี้หรอก นอกจากจะหยุดมันหยุด อืม ทำคลิปกินเราก็ต้องกินค่ะคุณ
อืมก็แบบ
อืม
ได้อยู่นะ
อืม
อืม
แซลมอนคือดีมากอะ แซลมอนซื้อมาจากแมคโครร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ไม่แพง
สุดคืออันเนี้ยค่ะ
กุ้ง
เด้งเด้งเด้ง
โอ้ เผ็ด
หืม
เผ็ด น้องแพรวแจกคำสามสหายให้ เอฟ ซี เบิ่งดู
อร่อย ครั้งแรกที่หนูทำ ดองซีอิ๊วเนาะ จะไปห่อกับ ที่รัก อ่า ดู น้ำจิ้มแบบนี่เนาะต้องทำเปรี้ยวหวานเค็ม ดูสิทัก เดี๋ยวง่ายมากอ่ะ คือจะมา อุ้ย ขอกระเทียม อุ้ย อ้าว เบื่อกระเทียมแล้ว อยากโดนหอมบ้าง <laughs> ไม่จับเนี่ย ก็ห่อค่ะ อุ้ยที่รัก น้ำไหลดูมันเมิน จ้าเอ๋
แฮ่ นี่แหละครับ นั่งริมทางเลยทุกคน ปิกนิกเรา ปิกนิกเรา
อร่อย
ลาทุกคนดีกว่าเนาะ กินไปเรื่อยๆเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเหมือนเดิมฝากยอดดูคลิปเหมือนเดิมอุดหนุนสินค้า add ไลน์โทรมาได้เลยครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย